สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาแล้วครับกับ Rucking วันนี้เราจะมาพบกับ HONOR 200 Pro ครับหนึ่งในตัวท็อปของ HONOR ที่มาครบเลยครับ ตัวนี้จะเน้นตัว Portrait Master หรือว่าการถ่ายรูปเป็นพิเศษครับ สเปคจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับเมื่อแกะกล่องออกมาครับจะพบตัวเครื่องนี่ เป็นตัวเครื่อง HONOR 200 Pro ตัวนี้ครับมีให้เลือก 2 สีครับก็คือสีฟ้านี้แล้วก็สีดำครับ แกะออกมาครับภายในครับ จะมีอะไรบ้างจะเป็นนี่กล่องใส่เคสพร้อมนี่เข็มจิ้มซิมแล้วก็เคสตัวนี้แบบนี้เลย แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สายชาร์จแบบ Type C พร้อมที่ชาร์จครับเป็นที่ชาร์จ 100 วัตต์สำหรับรอบๆตัวเครื่องนะครับด้านหน้านี่ครับเป็นหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วครับกว้างเต็มตาดูได้สะใจมากเหนือขึ้นไปครับเป็นตัวนี้ครับเป็นกล้องหน้าครับกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลตรงนี้เลย หันมาด้านหลังครับตรงนี้จะเป็นกล้องหลัง 3 เลนนี่นี่นี่พร้อมไฟแฟลชครับรายละเอียดกล้องเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้ง ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่แบบเรียบๆมีสัมผัสที่แบบ กระชับมือครับจับสะดวกได้ง่าย ด้านมาด้านข้างครับ ด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับเสียง ตรงนี้ครับ เป็นปุ่มปรับระดับเสียงแล้วกับปุ่ม power หันมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นแบบโล่งๆไม่มีอะไร ส่วนด้านบนครับ ด้านบนตรงนี้มีนี่จะเป็นลำโพงครับลำโพง ตัวนี้เป็นอินฟราเรดแล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้ครับเป็น ลำโพงอีกตัวหนึ่งครับ ช่องต่อชาร์จแบตถ่ายโอนข้อมูลแบบ Type C อันนี้เป็นไมค์สนทนาแล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดครับสำหรับช่องใส่ซิมการ์ดครับสามารถแกะออกได้โดยการใช้เข็มจิ้มซิมทิ่มลงไปตรงๆแบบนี้เลย เห็นไหมล่ะ แล้วก็พอดึงออกมาปุ๊บ นี่ครับ จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดแบบ2ซิมแบบนี้ ด้านภาพถ่ายครับ ตัวนี้ครับ HONOR เรียกว่า The Portrait Master สามารถถ่ายภาพบุคคลได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เทียบเคียงได้กับกล้อง DSLR กล้องเป็นกล้องถ่ายภาพบุคคลระดับสตูดิโอมี 3 ตัวครับ เป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่มาก กล้อง telephoto อีก 50 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide พร้อม macro ในตัวเดียวกันขนาด 12 ล้านพิกเซล ส่วนด้านหน้ากับการเซลฟี่เป็นกล้องเซลฟี่ขนาด 50 ล้านพิกเซล ตัวกล้องมี HONOR AI Portrait ครับ จะมี AI ช่วยเรียนรู้ในการถ่ายภาพของคุณได้ครับอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเรื่องของการปรับแสงหรือการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมครับ โหมดสีนี่ครับ โหมดสีก็มีให้เลือก 3 โหมดก็คือโหมด Hardcore Vibrant Hardcore Color และโหมด Hardcore Classic ครับ จะถ่ายภาพ 3 โทนสีอย่างที่ผมขึ้นให้ดูครับ หรือเซลฟี่ก็จะสามารถเซลฟี่ภาพออกมาสวยๆ ได้แบบนี้เลย และฟังก์ชัน AI ยังทำหน้าที่อื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่น ปรับแต่งเบลอหน้าชัดหลังเบลอได้อิสระด้วยเราเอง เห็นไหมครับ ปรับ bokeh ได้แบบสวยๆเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายครับ แล้วยังไงเราก็มีภาพตัวอย่างเพิ่มเติมด้วยลองไปดูกันครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับมาพร้อมหน่วยประมวลผล Snapdragon 8s Gen 3 ใหม่ล่าสุดครับ ที่มีระดับการผลิตระดับ 4 นาโนเมตรครับ ทั้งเล็กทั้งทรงประสิทธิภาพครับชิปตัวนี้ครับ เอามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกของคุณหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการ Gen AI เพื่อการสร้างภาพที่สวยงามของคุณได้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,200 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ทั้งวันแบบชิล ๆ หรือถ้าแบตหมดแล้วก็จะมี HONOR Super Charge ครับ ความเร็ว 100 วัตต์ครับสำหรับการชาร์จปลั๊กแบบเสียบสาย และสามารถชาร์จไร้สายได้ถึง 66 วัตต์ครับ เรียกว่าชาร์จเร็วสุดๆครับ เรียกว่าสามารถใช้งานอย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่ร้อนเล่นเกมเล่นอะไรต่างๆอ่ะไม่มีปัญหาเลย พูดถึงเรื่องเกมครับ เราก็จะมีตัว GPU Turbo X มาช่วยสนับสนุน CPU ให้สามารถเล่นเกมได้มากขึ้นด้วย เล่นเกม ไม่พอครับ ความดังของเกมต้องสำคัญด้วยครับ ไม่ว่าจะเกมหรือดูหนังกับระบบสเตอริโอคู่ที่มีอยู่ในตัว HONOR 200 Pro ตัวนี้เจ๋งมากจริงๆเลยครับ ฟังเพลงได้อย่างจุใจสุดๆครับ และยังมีฟังก์ชันเสริมอื่นๆให้คุณได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการละอองน้ำละอองฝุ่น IP65 ครับ เอาไปลุยฝนอะไรก็ไม่ต้องกลัว เครื่องช็อตมี NFC ครับ สามารถเชื่อมต่อผ่าน NFC กับระบบต่างๆ ได้ หน่วยความจำแรมรอมก็ไม่ธรรมดาครับ มีแรม 12 รอม 512 GB เรียกว่าสามารถเก็บไฟล์จุๆรันโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวท็อปตัวหนึ่งของทาง HONOR 200 Pro ครับ ถ้าทุกคนสนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าสมาร์ทโฟนชั้นนำครับ โดย HONOR 200 Pro จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 สี อย่างที่ผมบอกไปก็คือสี Ocean Cyan สีฟ้า แล้วก็สีดำครับ ในราคา 19,990 บาท คุ้มสุดๆเลยครับสำหรับวันนี้ Ducking และ Touch Phone View ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ